โอเคครับสำหรับ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของการเลือกพื้นที่นะครับสำหรับการตั้งโรงเรือนสาหร่ายของเรา ตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลองดูที่ว่า 1 ก็คือต้องเป็นพื้นที่โล่งนะครับกว้างสักประมาณ 4 ตารางเมตรก็พอแล้วนะครับต้องดูได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับแสงสว่างเพียงพอหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเป็นร่มไม้แบบนี้ฮะเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเราต้องตัดแต่งกิ่งบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับเพื่อที่จะให้แสงเนี่ย เพียงพอนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงสาหร่าย แล้วก็อันดับ 2 ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชายฝั่งนะฮะ เพื่อที่จะสะดวกในการที่จะขนส่งน้ำทะเล ช่วยให้เราสามารถลดต้นทุนค่าขนส่งน้ำทะเลได้ รวมถึงสามารถที่จะใช้น้ำทะเลเนี่ยในการเพาะเลี้ยงได้ในปริมาณที่มากนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำทะเลได้ง่ายเช่นเดียวกัน แหล่งน้ำทะเลที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ต้องมีความเค็มอยู่ที่ระดับ 25-35 ppt แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าต้องอยู่ไกลจากพื้นที่ทำการเกษตรที่ใช้สารเคมี เพราะว่าสาหร่ายขนนกเนี่ยมันทนต่อสารเคมีได้น้อยนะครับ อาจจะมีการสะสมของสารเคมีที่อันตรายต่อผู้บริโภคด้วย แล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับ อย่างเช่นไฟฟ้าเนาะสำหรับการใช้ปั๊มลมนะน้ำจืดสำหรับการล้างทำความสะอาดถังต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ในการลดระดับความเค็มของน้ำที่เราใช้ในการเพาะเลี้ยงนะครับ อยู่ใกล้พื้นที่จัดจำหน่ายพันธุ์สาหร่ายขนนกนะครับ อยู่ใกล้สะดวกที่จะสามารถจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงได้ง่าย การคมนาคมขนส่งสะดวก เดินทางนำผลผลิตไปจำหน่ายได้ง่ายนะครับ ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายด้วย เราอาจจะต้องมาทำความรู้จักกับโรงเรือนเพาะเลี้ยงสาหร่ายกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับโรงเรือนเพาะเลี้ยงสาหร่ายจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันหลักๆนะครับ ก็คือโรงเรือนแบบชั่วคราว แล้วก็โรงเรือนแบบถาวรนะครับ ตัวแบบชั่วคราวที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงเรือนที่ใช้งบประมาณไม่มากประหยัดนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยอาจจะสั้นนะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 3-5 ปีนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็หาได้ง่ายในท้องถิ่น อย่างเช่น เสาไม้ เสาไม้ไผ่ โครงที่ทำจากไม้ไผ่หรือว่าโครงเหล็กนะครับ หลังคาอาจจะมุงด้วยพลาสติกใสสำหรับโรงเรือนเพาะชำเนาะ อาจจะใช้สแลนที่กรองแสงได้เนี่ยมาช่วยอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะลดนะฮะปริมาณแสงแดดที่รุนแรงเกินไปนะครับ แล้วก็รวมถึงการจัดการเรื่องความร้อนที่มากเกินไปด้วย ด้านข้างอาจจะปล่อยโล่งนะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยถ่ายเทได้สะดวก เป็นพื้นดินก็ได้ หรือเป็นพื้นปูนก็ได้ ส่วนภาชนะที่ใช้เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นหลักๆ ก็จะใช้ถังพลาสติกนะครับ ขนาดเนี่ยตั้งแต่ 300 ลิตรถึง 700 ลิตรได้เลย ส่วนโรงเรือนแบบถาวรนะครับ เราอาจจะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างที่ค่อนข้างสูงเลย นะครับ โครงสร้างที่แข็งแรงมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเป็น 10 ปีขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นใช้เสาคอนกรีตนะครับ โรงเรือนเนี่ยโครงหลังคาก็จะใช้โครงหลังคาที่ทำจากเหล็ก หรือว่าทำจากไม้นะครับ หลังคาเนี่ยก็อาจจะเป็นหลังคากระเบื้อง กระเบื้องแผ่นทึบนะสลับกับกระเบื้องพลาสติกใสนะครับช่วยในการป้องกันฝนแล้วก็มีปริมาณแสงแดดที่สามารถจะส่องทะลุผ่านเข้ามาได้นะครับ ด้านในอาคารเนี่ยก็ปล่อยโล่งไว้เหมือนกัน เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวกเนาะ พื้นที่เนี่ยอาจจะเทพื้นด้วยปูนด้วยคอนกรีตนะครับส่วนภาชนะที่ใช้เลี้ยงหลักๆเลยก็อาจจะเป็นบ่อปูนนะครับหรือว่านำประยุกต์นำถังพลาสติกมาใช้ร่วมกันก็ได้เหมือนกัน นะหรือในกรณีที่โรงเรือนเดิมเนี่ยเป็นบ่อปูนที่เคยใช้ในการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลเพาะเลี้ยงปูทะเลนะครับก็สามารถนำมาดัดแปลงให้ใช้เป็นบ่อเพาะเลี้ยงสาหร่ายแทนได้เหมือนกัน โอเคครับสำหรับรูปแบบของการเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนนกตามโครงการสาหร่ายไทยยั่งยืนเนี่ยเราอยากจะนำเสนอโมเดลที่ประหยัดแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับออกแบบมานะครับโดยคำนึงถึงปัจจัยด้านพื้นที่ด้านต้นทุนการติดตั้ง แล้วก็อัตราการเจริญเติบโตของสาหร่ายด้วยนะครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจเพาะเลี้ยงสาหร่ายขนนกเพื่อเป็นอาชีพเสริม ได้แน่นอนนะครับสามารถที่จะขยับขยายให้เป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนั่นเอง สำหรับการเลือกพื้นที่นะครับเราจะเลือกพื้นที่ที่ได้รับแสงสว่างเพียงพอนะครับ จะมีการวางถังน้ำไว้2ถังนะครับถังขนาดความจุ600ลิตร นะครับ วางประกบด้านยาวเข้าด้วยกันนะ ทีนี้เราจะใช้ โครงหลังคานะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ นะครับขนาดเหล็กเนี่ยจะเป็นขนาด1x 1 นิ้วนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ 1.5 มิลลิเมตร ในส่วนโครงเหล็กนะครับเสาด้านหน้าเนี่ยจะสูงอยู่ที่160เซนติเมตรนะครับ ด้านหลังจะสูงอยู่ที่130เซนติเมตร แล้วสองเสาเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่70เซนนะครับเป็นโครง พาดยาวไปตรงกลางนะครับ ทีนี้โครงหลังคาด้านบนเราจะใช้ความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรนะครับหรือว่า2เมตรนั่นเอง โดยจะทำมุมกันนะครับ วางหลังคาแผ่นโพลีคาร์บอเนตเอาไว้ทำมุมประมาณ45องศา งบประมาณในการก่อสร้างนะครับหรือว่าการติดตั้ง ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท